สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
โอเคครับก็เมื่อวานนี้นะครับเรามีการออก paper ตัว Portfolio Strategy นะก็เป็น paper รายสัปดาห์นะที่จะมาอัปเดตภาพรวม recap ภาพตลาดให้กับนักลงทุนทุกท่านนะแล้วก็รวมถึง outlook สำหรับตัวสัปดาห์ข้างหน้ามองไปข้างหน้าว่าเรามองยังไงบ้างนะครับก็มาดูในส่วนของตัว paper นะครับก็เรามองนะสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่า sentiment ตลาดเนี่ย อ่อนแอกว่าที่เรามองไว้ในตอนแรกนะครับเพราะว่าตลาดตัวดัชนี เซ็ต Index เนี่ยปรับตัวลดลงไปประมาณหกจุดนะครับหรือลบประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้านับจากราคาเปิดมาปิดนะเปิดวันจันทร์มาปิดวันศุกร์นะจะลบไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ยังดีนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตัวเดลต้าเนี่ยบวกขึ้นมาได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าประเมินเป็น impact to Set Index เนี่ยคือประมาณ เจ็ด จุดเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดถอนนะตัว impact ของ Set ตัว Delta ออกไปเนี่ยนะครับตัว Set เนี่ยอาจจะลบได้ถึงประมาณ ยี่สิบ จุด หรือประมาณลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าตัว sentiment ตลาดเนี่ยดู weak ดูอ่อนแอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ดีในส่วนตัว portfolio weekly นะสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เรามีการแนะนำไปนะก็ ตัว performance นะครับก็ค่อนข้าง flat ค่อนข้างทรงตัวบวกได้อ่อนๆนะบวกประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้วิธีประเมินเดียวกันก็คือเทียบราคาเปิดไปราคาปิดนะครับก็ถือว่าโอเค outperform เล็กๆนะก็ดีกว่า sentiment ตลาดที่ที่ดูไม่ดีแล้วก็ตัวเซ็ตปรับตัวลดลงนะครับก็ต้องบอกว่า ทิศทางตลาดช่วงนี้นะอาจจะแกว่งตัวผันผวนนะเนื่องด้วยเป็นช่วงอย่างที่เราเรียนว่าเป็นช่วงประกอบช่วงประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนหรือตัว earning season นะบวกกับ ตัวความเสี่ยงความไม่ชัดเจนเรื่องตัว government shutdown เข้ามานะครับเรื่องการพูดคุยการเจรจานะว่าตกลงจะเปิดได้หรือเปล่านะครับซึ่งโอเคว่าล่าสุดอย่างน้อยมี progress มีข่าวในเชิงที่บวกว่าภายภายในสัปดาห์นี้หรือว่าอาทิตย์หน้าจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นว่าจะเปิดได้นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีความความเสี่ยงความไม่แน่นอนในส่วนตรงนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ย ถ้าจำได้ส่วนของตัวอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของตัวการพิจารณาคำร้องนะของตัวศาลสูงสุด Supreme Court ของตัวอเมริกาในส่วนของตัวเรื่องมาตรการตัว tariff ของอเมริกานะว่าตกลงทรัมป์เนี่ยใช้ตัว tariff เนี่ยถือว่าเป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตหรือเปล่านะครับก็สุดท้ายว่าเป็นการแค่ไต่สวนเป็นการ hearing ก็ยังไม่ได้มีบทสรุปหรือ conclusion ว่าจะมีการ ruling ออกมายังไงนะครับก็เป็นความเสี่ยงเป็นอะไรที่ต้องติดตามต่อนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรื่องความเสี่ยงของความไม่ชัดเจนเรื่อง government shutdown เรื่องตัว tariff นะว่าศาลตัดสินยังไง สัปดาห์ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็มีอีกธีมหนึ่งคือเรื่องตัวธีม Fed Hawkish นะครับก็คือ ตัวตลาดเนี่ยเจอแรงกดดันจากตัว yield ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ตัวดอลลาร์ที่มันแข็งค่านะเพราะว่าตลาดเนี่ยมีการ repricing ใหม่นะสำหรับตัว outlook ของตัวนโยบายการเงินของทางเฟดนะหลังจากที่ เฟดเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยในรอบที่แล้วนะแต่ว่าพาเวลมีการส่งสัญญาณว่า ใน outlook ข้างหน้าเนี่ยนะครับตัวการลดดอกเบี้ยในช่วงเดือนธันวาเนี่ยยังไม่ใช่ deal done นะคือยังไม่แน่นอนนะเพราะว่าตัวเลข ตลาดแรงงาน non farm unemployment rate ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ออกมา สอง เดือนแล้วนะดังนั้นเนี่ยการดำเนินนโยบายต่างๆ ก็อาจจะต้องดำเนินไปด้วยความระมัดระวังนะดังนั้นก็ก็ก็เลยทำให้ตลาดมีการปรับตัวคาดการณ์ตรงนี้ก็เลยทำให้ยิวขึ้นดอลลาร์แข็งแล้วก็กดดันตัวราคาสินทรัพย์เสี่ยงลงไปถึงหุ้นนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยถ้าเราไปดูในเชิงของตัวการเคลื่อนไหวของตัว performance ต่างๆนะว่า sector ไหนมา sector ไหนไปเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าเราเห็นเม็ดเงินในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไหลเข้าไปในส่วนกลุ่มที่เป็น defensive นะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น ไอ ซี ที นะที่ outperform ขึ้นมานอกจากตัวอิเล็กทรอนิกส์อย่างตัว
อืม
Delta นะ ไอ ซี ที outperform ขึ้นมาได้ดีนะเพราะว่ามีการรายงานตัว earning นะผลประกอบการเติบโตได้ดีนะทั้ง คิว คิว แล้วก็ year on year นะแล้วก็รวมถึงในส่วนของตัว True เองก็มีการประกาศปันผลนะครับก็เป็นข่าวบวกที่เข้ามาช่วยหนุนนะครับ อย่างไรก็ดีด้วย sentiment ที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันดูเป็นลบนะครับ ระหว่างสัปดาห์ตัว SET Index เนี่ยก็หลุดกรอบแนวรับที่เราให้ไว้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ปลายๆ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยหลุดลงไปในในระหว่างสัปดาห์ลงไปแตะประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ตรงนี้นะแต่ว่าโอเคว่าเรายังคิดว่าภาพรวมยังยังดูไม่เสียทรงมากถามว่าเพราะอะไรนะดูรูปด้านขวานะก็เราจะเห็นว่าในในรอบนี้เนี่ยนะครับพอเซ็ตหลุดแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย ลงมาสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ตรงนั้นเนี่ยเราเห็นนะวันนั้นเนี่ยที่เซ็ตหลุดกรอบตรงนี้เนี่ยณสิ้นวันเนี่ย net buy เป็นฝรั่งซื้อนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นภาพที่ดีถามว่าทำไมถึงเป็นภาพที่ดีนะต้องย้อนกลับไปนะประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเซ็ตเนี่ยเทรดในกรอบ sideway นะกรอบล่างคือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กลางๆกรอบบนคือ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย พอเซ็ตเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมานะฝรั่งเข้าไป net buy นะตรงแนวรับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ตรงนั้นนะครับถามว่ามันดีขึ้นยังไงเพราะว่าดีขึ้นเพราะว่าคราวนี้เนี่ย เซ็ตเนี่ย sideway เหมือนกันแต่ sideway ในกรอบที่มันสูงขึ้นจาก หนึ่งพันสองร้อย กลางขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อย จนตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย ปลายขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ตรงนี้นะดังนั้นก็ถือว่ากรอบแนวรับนะฝรั่งเริ่มซื้อในกรอบที่สูงขึ้นก็ถือว่าโอเคนะแม้ว่าหลุดกรอบแนวรับระหว่างสัปดาห์แต่ว่าภาพรวมยังไม่ได้เสียทรงมากแล้วปิดสัปดาห์ก็ยังยืนยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุดได้นะครับก็ถือว่าโอเคไปดูที่ตัว อี พี เอส Consensus Forecast ของตลาดโดยรวมนะครับก็ยังทรงตัวอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า บาทก็ใกล้เคียงประมาณเดิมแต่เรามองว่า bias ของตัวกำไรรวมของตลาดเนี่ย bias เบ้แนวโน้มไปในทางที่น่าจะมีทางบวกหรือว่ามี upside หรือน่าจะมีเทรนด์ของการ revise up ได้นะเพราะว่าผลประกอบการออกมาเนี่ย So far ของ คิว สาม ก็ถือว่าออกมาค่อนข้างโอเคนะครับ มองไปข้างหน้านะครับสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเรามองเป็นยังไงบ้างนะเราก็ยังมองคิดว่าโอเคอาจจะเทรดในกรอบ sideway เหมือนเดิมนะประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสามร้อย นะสำหรับตัวแนวรับกรอบข้างล่างแล้วข้างบนประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะครับ Key event to watch นะครับก็คือเรื่อง earning result นะสัปดาห์นี้คงเป็นโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับการรายงานตัวผลประกอบการนะครับซึ่ง so far ถ้าไปดูผลประกอบการที่ออกมาประมาณ สี่สิบ กว่าตัวที่อยู่ใน coverage ของเรานะครับถ้าถ้า cut off เนี่ยวันศุกร์ที่แล้วนะดูว่าเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าโอเคนะแม้ว่าจะลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แต่ว่าเติบโตได้ดีประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ earning result ที่ออกมาเนี่ย ก็ดีกว่าที่เราคาดแล้วก็ดีกว่าที่ที่ตลาดมองด้วยนะครับ lead มาจากตัวอะไรบ้างก็คือมีในส่วนของกลุ่มที่เป็นแบงค์นะก็แบงค์เราก็เห็นแล้วว่า report พวก mark to market พวก non เอ็น ไอ ไอ เนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะครับ ไอ ซี ที ก็เหมือนกันนะครับที่มีการ cost saving ได้ดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือตัว Delta นะที่ผลประกอบการออกมาก็ค่อนข้างร้อนแรง ส่วนกลุ่มที่ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือกลุ่ม Energy นะครับแล้ว Construction Material อย่างตัว เอส ซี ซี นะที่ผลประกอบการส่วนใหญ่ออกมาอ่อนแอแล้วก็ต่ำคาดนะครับ นอกจากเรื่อง earning result นะครับวันนี้วันอังคารก็จะมีประชุมครม.นะครับก็แน่นอนต้องติดตามสัปดาห์ที่แล้วมีการประชุมครม.เศรษฐกิจก็มีการเห็นชอบเรื่องตัวมาตรการ แก้หนี้ผ่านการ ใช้ เอ เอ็ม ซี ซื้อหนี้เสียซื้อ เอ็น พี แอล นะสัปดาห์สัปดาห์นี้ก็จะประชุมครม.เพื่ออนุมัติตัวมาตรการโครงการนี้นะครับรวมไปถึงอาจจะเห็นข่าวความคืบหน้าเรื่องตัวมาตรการอื่นๆเช่น สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำในการช่วยเหลือเสริมสภาพคล่องให้กับพวก เอส เอ็ม อี ต่างๆนะครับก็เป็น step by step นะสำหรับตัวมาตรการพวก Big Quick Win ต่างๆที่ที่รัฐบาลมีการเปิดเผยออกมานะครับ นอกจากนี้ในส่วนของตัวต่างประเทศนะก็ต้องติดตามตัวเลข ซี พี ไอ เงินเฟ้อของสหรัฐในวันพฤหัสนะก็ต้องดูก่อนนะว่า government shutdown เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อตรงนี้หรือเปล่าถ้ายังมีผลกระทบก็อาจจะทำให้ตัวเลขตรงนี้มัน delay ออกไปนะครับแต่อย่างไรก็ดีในส่วนของตัวข่าวความคืบหน้าของเรื่อง government shutdown ตอนนี้เราก็เห็นข่าวเชิงบวกนะเพราะว่าทาง Senate หรือทางสภาสวเนี่ยตอนนี้ก็เห็นชอบเรื่องตัวบิลไอ้ตัวที่จะ funding
ใช่หกสิบสี่สิบอืม
ออกไปนะครับดังนั้นก็ก็น่าจะมี sentiment บวกจากในส่วนของตัวต่างประเทศเข้ามาช่วยในตรงนี้นะครับอย่างไรก็ดีเนี่ย อันนึงที่อาจจะยังต้อง ติดตามนะครับก็คือในส่วนของตัว เรื่อง เราคงได้ยินข่าวนะว่ามันมีปัญหาเรื่องในส่วนตัวสภาพคล่องในสำหรับตัว Interbank ของสหรัฐนะครับก็หลังจากที่ทางเฟดมีการอัดฉีดตัวสภาพคล่องเข้าไปสูงสุดนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ช่วงโควิดนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่าอาจจะต้องติดตามนะว่า เรื่องสภาพคล่อง Interbank ต่างๆมันจะมีปัญหาแบบต่อเนื่องหรือเปล่ามันจะซ้ำรอยปี สองพันสิบเก้า หรือเปล่านะว่าว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหรือว่าจะมีพัฒนาการเชิงบวกตรงนี้เป็นเพราะอะไรนะเป็นเพราะว่า ถ้าเราไปดูรูปด้านซ้ายก็ต้องบอกว่า ตัวดอกเบี้ย Fed Fund Rate ครั้งนี้เนี่ยมันขึ้นมาสูงขึ้นมาเร็ว แล้วก็ทรงตัวระดับที่สูงค่อนข้างนานนะครับแล้วก็มองไปข้างหน้าเองดอกเบี้ยก็อาจจะลงได้ค่อนข้างช้า
อืม
เพราะว่าดูตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยที่เขา forecast ไว้เนี่ยก็ยังทรงตัวระดับที่สูงนะครับรูปด้านขวาเองในส่วนตัว balance sheet ของ Fed เองก็ต้องบอกว่ามีการปรับตัวลดลงนะมีการใช้ตัว คิว ที quantitative tightening นะก็เลยทำให้สถานการณ์ทั้งในส่วนของของตัวดอกเบี้ยสูง แล้วก็สภาพคล่องที่มันมีการโดนดึงออกไป ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ in the bank หรือ liquidity ในระบบเนี่ยมันค่อนข้างตึงนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ต้องติดตามต่อนะว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันจะ repeat เหมือนในช่วง สองพันสิบเก้า หรือเปล่านะซึ่งซึ่งมันเป็น early sign นะที่ว่าถ้าจำได้พอปลายปี สองพันสิบเก้า มันมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องเฟดต้อง inject พวก liquidity เข้าไปปี สองพันยี่สิบ ก็เกิด crisis COVID อะไรแบบนี้นะนั่นก็ต้องติดตามว่ามันจะ repeat หรือเปล่าในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนตัวภาพรวมภาพตัว stock pick เรานะครับก็ เรามองนะสั้นๆอย่างที่เรียน sideway นะกรอบล่างประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กรอบบน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะครับ หุ้นแนะนำเรามองสามธีมนะครับก็คือในส่วนของตัว ธีม เดี๋ยวเลื่อนชาร์ตให้ดูนิดนึงนะครับก็ ธีมแรกนะครับรับอานิสงส์ของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนะครับเที่ยวดีมีคืนก็เอาต่อสำหรับตัว CENTEL นะที่ได้บวกทั้งในส่วนของตัวธุรกิจโรงแรมแล้วก็ธุรกิจอาหารนะครับธีมที่สองนะครับก็เราเลือกตัว SAWAD สำหรับตัวมาตรการแก้หนี้ตรงนี้นะครับก็ได้อานิสงส์ sentiment บวกนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเข้า เซ็ต ห้าสิบ ด้วยนะครับแล้วก็ธีมที่สามที่เราเก็งสำหรับตัวสัปดาห์นี้มันเป็นโค้งสุดท้ายที่จะประกาศตัว earning result นะครับก็เราก็คาดว่าตัว ซี บี เอ็น Synnex Moshi สามตัวนี้จะรายงานผลประกอบการเติบโตทั้ง คิว คิว Year on Year แล้วก็เก็งสามตัวนี้ที่อาจจะมี sentiment บวกแล้วก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ครับก็เลือกประมาณห้าตัวนี้ครับ
แต่จริงๆผมเสริมทางคุณศักดิ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้พอดีเห็นข่าว hot issue เข้ามาคือในวันนี้อาจจะเห็นการอนุมัติเม็ดเงินพิเศษเข้ามา เพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้มันกำลังจะมีการเหมือนกับ เปิดน้ำให้ระบายโทษทีเปิดเขื่อนภูมิพลนะครับ ให้มีการระบายน้ำเพิ่มเติมขึ้นมานะ เพราะว่าจริงๆตอนนี้นับ inflow กับ outflow เข้ามาเนี่ยเข้ามาประมาณ เก้าสิบ ลูกบาศก์ เมตร เก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ออกไปประมาณ สี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ถ้าอิงจากตามที่คุณภราดรให้สัมภาษณ์เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่า สาม วันเนี่ยน้ำในเขื่อนของทางภูมิพลเนี่ยจะเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจต้องมีการระบายน้ำออกมาจากทางเขื่อนภูมิพลเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็อาจจะเริ่มส่งผลกระทบนะครับต่อต่อต่อพื้นที่เกษตรกรนะครับ เป็นวงกว้างมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เห็นรัฐบาลกำลังจะมีการออกมาตรการในการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาผลกระทบตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ในฝั่งของตัวครม.ก็อาจจะต้องมีการระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ผม เสริมนะครับ แล้วอยากปรึกษาทางคุณศักดิ์นิดนึงถามนิดนึงว่า แล้วถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้คุณศักดิ์คิดว่าตัว สถานการณ์ในฝั่งของตัวน้ำท่วมนะครับที่ออกมารู้สึกว่าอาจจะเป็นเหมือนตัว downside ต่อเศรษฐกิจถูกไหมครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีมาตรการนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่นะครับในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโคเพกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มค้าปลีกคุณศักดิ์มองว่ามันมันจะเน็ตออกมาเป็นยังไงคือจะเป็นกลางไหมหรือคุณศักดิ์คิดว่าเฮ้ยมันมีมาตรการจริงแต่มันก็โดนน้ำท่วมเข้าไปใหม่นะครับคุณคุณศักดิ์คิดระหว่างสองประเด็นนี้ยังไงครับ
ผมคิดว่าพวกมาตรการพวกนี้เนี่ยเข้ามาอาจจะเป็น sentiment บวกได้ช่วงสั้นๆนะ valuation หลายตัวในกลุ่ม
อ่า
commerce ก็ค่อนข้างถูกกองอยู่ข้างล่างก็จะมีโอกาสเด้งขึ้นมาได้รับตัวมาตรการกระตุ้นถ้ามีออกมาก็ถือว่าเป็นบวกแล้วก็จะเซอร์ไพรส์เนอะเพราะว่าตลาดอาจจะไม่ได้โฟกัสในในส่วนของตรงนี้แต่ถามว่ามองไปกลางยาวเนี่ยก็อาจจะต้องติดตามตัวเลข same store sales growth นะของทางพี่ทิพย์นะว่าตัวเลขเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเราดูตัวเลข
อืม
พี ซี ไอ นะตัวเลข Private Consumption Index ของทางแบงก์ชาติที่ประกาศมาทุกเดือนเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเลขที่เป็น small ticket spending อะไรต่างๆก็ยังถือว่ายังค่อนข้างอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะตัวเลขที่ดีขึ้นมาส่วนใหญ่ก็เป็น durable index นะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็มาจากในส่วนตัว ซื้อรถแต่ถามว่ามันดีขึ้นมาจริงๆหรือเปล่าก็ต้องบอกว่ามันมาจากฐานต่ำนะดังนั้นก็ต้องบอกว่าตัวเลขต่างๆก็ยังอยู่ในระดับที่อ่อนแอและยังค่อนค่อนข้างผันผวนถ้าถามว่าจะยิงยาวได้ไหมก็อาจจะต้องติดตามตัวเลขในส่วนของชุดนี้นะครับ
โอเคครับอ่ะแล้วก็เอ่อนี่คือภาพรวมคร่าวๆนะครับสำหรับในฝั่งของตัวหน้าหุ้นประจำสัปดาห์นะถ้าเดี๋ยวผมจะเชิญคุณรัตศักดิ์เข้ามาอัปเดตทุกวันอังคาร เก้าโมงครึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณทางคุณศักดิ์มากครับ
ขอบคุณครับ